เอ๊ะวันนี้ราพันเซลคนสวยต้องทำอะไร ว้าว ไปงานคอนเสิร์ตโอเคเลย เฮ้เดี๋ยวก่อนต้องแต่งตัวด้วยเหรอ เอ่อ ทำไงดีอะแบบนี้แย่แน่เลย ไม่ได้เข้าแง
ไม่เป็นไรราพันเซล เดี๋ยวฉันช่วยเอง เป๊ะแน่
งั้นก็มาลองกันเลย ชดา อ๋ออาบน้ำซะก่อนนะ ถ้างั้นก็ล้างผมเลย ถึงจะนานแต่ก็โอเค เราจะต้องใช้แชมพูที่มีคุณภาพ แล้วก็นวดหน่อย อ๋อใช่แล้ว แน่นอนเลย เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปสกินแคร์ แล้วก็ล้างหน้าออก มาล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเลย เรียบร้อย ทีนี้ก็แปรงฟันกันได้แล้ว โอเคโอ้ใช่แล้วมากำจัดขนกันหน่อย ทีนี้ก็ดูโอเค เราจะต้องแคะหูด้วยนะ ถ้างั้นก็มากำจัดสิวกันต่อ อ่าโอเคเลย ทีนี้ก็มาร์กหน้าอืม ว้าว ตอนนี้หน้าดูสวยมากเลยแฮะ ถ้างั้นต่อไปคืออะไรดีเอาอันนี้ดีไหมนะ มาแต่งหน้ากันไหม อืมอยากจะลองอะไรใหม่ๆได้หรือเปล่านะ โอ้สวย เอ๊ะแล้วอะไรต่อดีอ่ะอ่านี่ไงเล่าระวังนะ ใช่แล้วดูดีมากเลย อ้าทาลิปเพิ่มความสวยอ่ะ แต่ต้องใส่ลิปกลอสซะหน่อย ฉันดูดีมาก ถ้างั้นปัดแก้มซะหน่อยนะ โอ้นุ่มจังเลย เขียนคิ้วกันหน่อยนะ แล้วก็ปัดแก้มกันเลย โอเค ฉันน่ะอยากจะทำให้มันดูแปลกกว่าเดิม ว้าวดูดีจัง อ๋อ glitter ซะหน่อย ใช่ ดูดีมากๆเลยแฮะ เอ๊ยยังขาดอะไร จะใช้อะไรเขียนอายแชโดว์ดิ ใช่คำตอบก็คือ C ไงเล่า โอ้แม่เจ้าแค่นี้ก็เรียบร้อยดูดีจริงๆเลย โอเคน่าได้แล้วผมได้หรือยังนะ งั้นมาลองแปลงโฉมดีกว่าเนอะจะตัดไงดีอะ คำตอบก็คือ B ไง อ๋อตัดเลย ฮะว้าวดูดีจังอ๋อเป่าเลย <laughs> เรียบร้อย แล้วก็หวีหน่อย อ๋อเขายังชั่วนะ เจ๋งอ่ะดูดีมาก เอ๊ะจะใช้อะไรต่ออันนี้เหรอ เอาไม่วอลลุ่มเยอะเกิน อันนี้เหรอก็ดีนะ แบบนี้เหรอไม่ไม่โอเลย ใช่อันนี้ต่างหากแล้วดูดีจัง ได้เวลาที่เราจะต้องหาชุดใหม่ โอ้โหใช้ไม่ได้เลย อ๋ออันนี้ก็ไม่โอแฮะ
No.
ฉันไม่ชอบอ่ะ อ๋อแบบนี้ก็ยังชั่ว ไม่อยากจะไปงานฮาโลวีนหรอกนะ อันนี้ไม่โอแฮะ งานคอนเสิร์ตร็อกไม่เข้ามั้ง ใช่แล้วแบบนี้ดูดีกว่าเยอะเลย เออไม่โอ กางเกงขาดไม่อยากได้กระโปรงมากกว่า ใช่ไหมะเออไม่เปลี่ยนใจแล้ว มีทางเลือกอีกไหมเนี่ย
Yes.
ใช่แล้วแบบนี้โอเคขอเอาแจ็คเก็ตไปด้วยนะ ไม่แมทช์เลย <laughs> ตลกชะมัดเลย เฮ้ยไม่อย่าใส่นี่ไปนะ perfect สุดๆใช่แล้ว รองเท้าว่าไง อันนี้ก็ไม่โอ ไม่ไม่ถูกใจเลย โอ้แบบนี้แหละที่ตรงใจเลย กระเป๋าเหรอ อันนี้เนี่ยนะไม่เหมือนคุณป้าเลย
No.
อันนี้มันสีม่วงเกินไป
Oh no.
ถุงพลาสติกเอามาทำอะไรนี่ไม่ได้ไปซื้อของซะหน่อย เฮ้ยอันนี้ก็ไม่เลวแฮะดูดีเป็นบ้าเลยอะ เอาแล้วอะไรต่ออ๋อใช่แล้วทำเล็บ อย่าลืมล้างมือด้วยนะ แล้วก็ขัดเล็บซะหน่อย ตอนนี้มือของเราดูดีมาก ถ้าเล็บฉีกแล้วก็ต้องใช้อะไรอะ คำตอบก็คือ B ไง ถ้างั้นใส่กาวดีมะ แล้วก็ติดเล็บปลอมเลย อ๋อแบบนี้ดูดีมากๆเลยล่ะนี่ไงสวยมะ โอ้โหดูดีมากๆเลย เฮ้ยลืมอ c เซสซอรี่ไปได้ไง ไหนลองเลือกดูซิ คำตอบก็คือ C อะไรอะไม่โคตรแก่ แบบนี้ไม่โอ
No. Oh no.
ไม่ไม่เอาคุณป้ามา อ้าวดูดีมากเลย มีรอยสักบ้างหรือเปล่าล่ะโอ้อันนี้เหรอเจ๋งไปเลยโหดูดีมากเลยฉันชอบสุดๆได้เวลาไปแล้ว
ชุดของเธอผ่านแล้ว เชิญเข้าไปได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะทุกคน ไว้เจอกัน